สวัสดีครับ พบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องเกล็ดของไก่กัน จาก 2 EP ที่แล้วเราก็มาพูดถึงเรื่องเกล็ดของ2แถว 3 แถว EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วก็พูดเป็นเหมือนรอยสักไปเลยเนาะแต่ความจริงมันไม่ใช่นะมันเรื่องของเกล็ดหน้าแข้งไก่นี่นะครับ ก็ EP นี้เนี่ย เราจะไปพูดถึงเรื่องเกล็ดอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกัน ก็เจอกันอย่างเช่นเคยเนาะ ก็ EP นี้ก็ พูดถึงเรื่องเกล็ดเหมือนเคย อันนี้จะเป็นเกล็ดมั่วครับ เห็นไหมเห็นที่ผมขึ้นไปให้ดูไหม ทุกคนเห็นเนาะ อันนี้เขาเรียกว่า เกล็ดมั่ว คือมันมีทั้ง2แถว3แถวปนกันมั่วหมดอ่ะ อันนี้เขาเรียกเกล็ดมั่วนะ ก็ดูกันไว้เนาะมี2แถวปน3แถว ก็ประมาณนี้ ก็ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเกล็ดมั่ว หรือว่าภาษาโบราณเขาเรียกว่า แข้งไม่มีตำราประมาณนั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันว่า <coughs> ในไก่แต่ละตัว ในแข้งของแต่ละไก่เนี่ย มันจะเป็นยังไงมันจะมีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่ข้างในไหมตามโง่เฮงตามตำราของคนโบราณเขา แต่วันนี้ที่ขึ้นให้ดูเนี่ยก็จะเป็นเกล็ดมั่วนะเขาเรียกเกล็ดมั่วเนาะก็จะเป็น EP สั้นๆเหมือนเคยก็คือเอารูปแข้งมาให้ดูเฉยๆว่าแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเกล็ดมั่ว สำหรับบางซุ้มก็บอกว่าอุ้ย เรื่องแค่นี้เหรอ เรื่องแค่นี้จริงแต่ว่าคุณรู้หรือไม่เป็นยังไงไงเนาะ ก็เอาขึ้นให้ดูแล้วกันว่าอันนี้คือ แข้งไก่เกล็ดมั่วนะครับ ก็คือมันเรียงมั่วกันเลยมันไม่เป็นระเบียบ ครับผมก็ พูดถึงว่าตัวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งไก่แข้งกลมได้ทั้งแข้งเหลี่ยมได้ นะครับ ก็ฝากกันไว้ประมาณนี้ว่าอันนี้คือไก่เกล็ดมั่วแล้วกัน ครับเดี๋ยวยังไง EP นี้ก็ ล่ำลากันเพียงเท่านี้แล้วกันสั้นๆเนาะ ก็ได้ใจความนิดๆหน่อยๆแล้วกัน